อ้าวสวัสดีครับป้า Boat Used Car ครับ วันนี้มานำเสนอรถประมูลประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ เรามีรถ หลากหลายจากบริษัทเข้าประมูลนะครับ นะครับ ก็อาทิเช่น บริษัทไทยโอลิกครับ บี เอช แอล ไทย วี พี Millennium Auto นะครับ พารากอนนะครับ มีเยอะแยะนะครับที่ส่งเข้าประมูลนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันคร่าวๆกันนะครับ นะครับ ให้ชมทุกคันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ ใช้เวลานานนะครับให้ชมกันบางคันนะครับ ไปดูนะด้านหน้าผมครับ รถกระบะเรือแพงครับ เริ่มคันที่หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ นี่นะครับแดดร้อนๆอย่างนี้ครับ ได้ภาพสวยๆกับ ให้ได้ดูกันนะครับ อ่าเริ่มประมูลเที่ยงตรงนะอืม นะครับ มีทั้ง อีซูซุ รีโว นะครับสิบประตูหรือเป็น Smart Cab ตอนเดียวแล้วก็มีนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรา ชมรถไปเรื่อยๆครับ ระหว่างเดินไปชมรถคันที่หนึ่งนะครับ เป็น นะครับ นะครับ ลานมูลอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เนี่ยครับต้นไม้ลดลมเย็นอย่างนี้ครับ ผม นี่ครับ นี่คือลานประมูลนะครับ อ่า พอชมรถวันอาทิตย์ได้นะครับ ติดต่อเฮียช้างนะ บอกของมาชมรถครับ เปิดประตูฝาโปร่งหน้าหลังได้หมดเลยนะครับ เปิดแล้วปิดด้วยนะครับ เปิดได้ทุกคันนะแต่ปิดปิดปิดฝาโปร่งให้ผมด้วยนะ กระจกปิดให้ผมด้วยด้วยนะครับ เราตัดเครื่องได้นะครับ ทุกคันนะฮะ อ่าครับผมคันที่หนึ่งครับผม Toyota Revo Z Edition ตัว J นะครับ เป็นตอนเดียวนะครับผม รอบไปแล้วมาแล้วจบหมดทุกคันเลยนะครับ ให้ดูมุมกว้างกันนะครับ ภาพเป็นสวยๆครับ เห็นหลากหลายคันหน่อย ถ่ายภาพธรรมดาก็ได้มุมเดิมๆนะฮะ สิบประตูเกียร์ออโต้ครับ เบอร์สาม ครับผมแล้วเป็น ไททันครับคันนี้หนึ่งเดียวเลย รอบไปแล้วจบหมดทุกคันนะครับ อ่า ครับ แคมรี่ครับจากไทยเอลิกนะครับ มาสด้าครับ เอ็กซ์เพนเดอร์จะมีอยู่สี่ห้าคันนะ นี่ครับคันนี้อันดับที่สิบนะครับผม โตต้าคอร์สครับหนึ่งเดียวของวันนี้เป็นตัวไฮบริดจากซูมิโตโมนะครับ อ่า ให้ชมกัน ยาวๆเลยนะครับ นี่ครับดับสิบห้าครับโตต้าคอร์สนะครับ ครับ บี อาร์ วี หนึ่งเดียวนะครับจากพิซิโตโม นะครับ เอ็กซ์บันเดอร์คอร์สครับจากไทโอลิกครับผม อ่าเข้ามาโทรได้เลยอยากให้อยากรู้ราคาโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสามเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับผมโทรมาถามราคาถามนะค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะครับข้าวผ่าเครื่อง สองจุดห้า ครับไอ้ สามพันห้าร้อย ครับ ใช่ไหมฮะ สามพันห้าร้อย ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบหกครับ Xpander อีกหนึ่งคันครับ ใครชอบนิสสัน X-Trail ครับขับสี่ด้วยเบอร์ยี่สิบเอ็ดครับผมคันนี้ ครับ อืม นี่ครับ Xpander ครับอีกหนึ่งคันจาก ซุยโตโม่ครับ ซีวิคครับ ซุยโตโม่เช่นกันครับ นี่นะฮะ มิวเอ็กหน้าใหม่มีสองคันนะครับ จบลงหมดเลยนะครับ นะครับยี่สิบสาม นะครับยี่สิบสาม ฟอร์จูเนอร์ยี่สิบแปดครับ สามสามมีมิวเอ็กหน้าใหม่ครับ ชมกันต่อนะครับ รถตู้วันนี้มีหลายคันครับมีเกือบยี่สิบคันได้นะครับผม ตรงนี้เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดเลยครับจากบัตเจ็ตนะครับตัวย่อมัน ดับเบิลยู ซี อาร์ ครับ เกียร์ธรรมดานะ ที่ฉายชมเมื่อวันก่อนเขามีราคามาแล้วนะครับตอนนี้นะครับทุกคันเลยนะครับฉะนั้นใครอยากรู้ราคาเนี่ย โทรเข้ามาถามทีมงานได้เลยนะครับ เบอร์โทรที่แจ้งไว้ข้างล่างคลิปนะครับผม ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดสี่สองเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ครับ หรือเข้าเว็บไซต์ประมูลรถ ดอท คอม ได้นะครับผม อ่ามีลำดับแล้วนะ ตั้งแต่เบอร์ที่สี่หกเป็นต้นไปเลยนะรถตู้เรียงยาวต่อเนื่องเลยครับ นี่ครับ ครับ นี่นะฮะ นิสสันเอ็กนิสสันเออร์แวนหนึ่งเดียวครับจากไทยเหล็กเบอร์ห้าเก้าครับ อ่านะครับรถ เยอะแยะเลยในวันนี้นะครับรถตู้ เอาเลือกคันสวยๆเลยนะฮะ เรียงยาวถึงนู่นเลยนะฮะรถตู้ นี่ครับ กระบงกระบะนะครับจากไทยโอลิกครับผม นี่ครับ ให้ชมกันยาวๆไปเลยนะครับ นี่นะครับ วันจันทร์ที่แล้วเนี่ยกระบะจบหมดทุกคันเลยนะครับ นี่นะครับ ใครชอบฮุนไดมีสองคันครับ เนี่ยฮุนไดนะครับ นี่เหมือนซิลฟี่ครับผมตัว เอส วี นะตัวนี้ นะครับสวยๆทุกคันเลยนะครับผมจากไทโอลิกนะครับผม กระบะยกสูงนะตรงนี้ครับ นี่ครับมีหลากหลายคันมากเลยนะครับหลากหลายคันเข้าไปดูเลย นะครับเข้าไปว่างเข้าไปชมได้นะครับผม ถ้าใครที่ชอบรถตู้ทึบนะครับผมเรียงกัน ตั้งแต่อันดับที่หนึ่งห้าสองต้นไปเลยนะครับผม นี่ครับ ตู้เย็นตู้แห้งอะไรอย่างนี้ ดีเซลทั้งหมดเลยนะ เข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับเจ็ดนาทีนี้เดี๋ยวผมไม่ได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณครับทุกท่านครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ โบจิคาไปก่อนนะอ่าอย่าลืมนะ เราเริ่มมูลเที่ยงตรงนะ เริ่มประมูลมูล เริ่มประมูลเที่ยงตรงครับ <laughs> นะครับผมอ่า ลาบางห้าสี่ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ